นี่แหละค่ะ
โอ้โฮมิ้วเขาผลักรถมอเตอร์ไซค์เหรอของตำรวจใช่ไหม
ใช่ ของตำรวจค่ะ
อ๋อ
ผลักรถจักรยานยนต์ของตำรวจล้มเลยแล้วก็โวยวายโวยวายไม่ยอมหยุดอ้างว่าจอดแค่5นาทีเองทำไมต้องล็อกล้อถ้าปล่อยไป
ครับ เออ โอ้โฮเนี่ย
เขาก็ไปตั้งนานแล้วแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูก
อ๋อนี่ลูกเมื่อกี้เนี่ยแวบๆมาโอ้ตัวเล็กอยู่เลยลูกเอ๊ย
ต่อหน้า
แล้วต้องมาเห็นแบบเนี้ยเหรอ
เด็กนักเรียนคนอื่นที่เขาก็ตกอกตกใจยืนออกันอยู่หน้าโรงเรียนเดินผ่านไปผ่านมาเด็กหันมามองกันเต็มเลย
โอ๊ย
นี่คือพฤติกรรมของผู้ปกครองที่
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ใช่
เด็กเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงลูกตัวเองเห็นจะรู้สึกยังไงพี่ก๊อฟ
อืม อืม
แล้ววันหลังลูกต้องไปโรงเรียนจะทำยังไงอะ
ถูกเพื่อนก็จะมาพูดเนาะ
อ๋อ
โอ
นี่แหละค่ะ
้
เหตุการณ์นี้นะคะเมื่อ 26 กันยายนค่ะเพจเรารักด่านตรวจโพสต์เอาไว้นะคะโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่าจอดรถรับลูก5นาทีโดนล็อกล้อเดือดจัดผลักรถตำรวจคืน
โอ้
ก็ในคลิปเห็นป้ายชื่อโรงเรียนชัดเจนแหละ ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
อืม ครับ
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่เนื่องจากว่าผู้ปกครองคนนี้จอดรถในที่ห้ามจอดนะดูค่าขอบทางบริเวณทางเท้า มันก็ขาวแดงเหมือนที่พี่ก๊อฟบอก
คือ5นาทีมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีไง ใช่ไหม1นาทีก็ผิดกฎหมาย
ผู้ปกครองเขาเถียงนะ
ครับ
ตำรวจบอกเป็นหน้าที่ผมใช่ไหมที่ต้องดำเนินการผู้ปกครองบอกว่าหน้าที่คุณอ่ะเข้าใจ แต่ผมอ่ะพลเมืองแต่เขาไม่ได้พูดคุณผม
อา
หยาบๆคล้ายๆขึ้นมึงขึ้นกู
โอ้ๆๆๆ
อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ด่าหยาบด่าแรง
ครับ
สุดท้ายคลิปมันก็ตัดไป ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
ครับ
เราตามเรื่องนี้ให้ล่าสุดเมื่อวาน ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาได้จับกุมผู้ปกครองรายนี้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย
อ้าว
คือทางตำรวจเขาชี้แจงให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวัน 26 กันยายนตำรวจจราจรสน.สามเสนเขาก็ไปอำนวยความสะดวกดูเรื่องการจราจรให้หน้าโรงเรียนนะคะพี่ก๊อฟ
อืม
รถคันนี้มาจอดหน้าโรงเรียนมาหยุดในพื้นที่ที่เขาห้ามหยุดห้ามจอดมันมีสัญญาณมีป้ายบอกชัดเจนตำรวจจราจรเขาเห็นเขาไปเตือนก่อนนะคะ
อ๋อเหรอ
เขาเตือนก่อนแล้ว
อ๋อ
ตำรวจยืนยันว่าไปเตือน ว่าให้ย้ายรถออกจากตรงนี้แต่ผู้ปกครองรายนี้ไม่ยอมย้าย
ครับ
ไม่ยอมเคลื่อนออกไปแล้วด่าตำรวจจราจรและผลักรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจรจนล้มลงได้รับความเสียหายตามที่เห็นในคลิป
อืม
ตำรวจจราจรเลยควบคุมตัวเจ้าของรถคันนี้เลยค่ะควบคุมตัวผู้ปกครองรายนี้ที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมาย
อ๋อ
นี่
คือเตือนแล้วน่ะ
ใช่
เออถ้าไม่เตือนก็ยังแบบ อะ
ยังพอให้ถกเถียงเนาะอันนี้มันไม่มีอะไรจะไปเถียงกับเจ้าหน้าที่เลยนะเจ้าหน้าที่เตือนแล้วค่ะไม่ใช่อยู่ดีไปล็อกล้อเลยเตือนว่าคุณเคลื่อนนะ
อืมๆๆๆ อืม
จอดตรงนี้ไม่ได้ไม่ยอมไปแถมด่าเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
จับกุมในข้อหาขาดต่อภาษีด้วยค่ะ
อะฮะ
<laughs> รถขาดต่อภาษี
อ้าวเหรอ
ขาดต่อภาษีประจำปีและจอดรถกีดขวางการจราจรนะคะส่งตำรวจสน.สามเสนปรับตามกฎหมายนะคะ
อืม
เขาก็รับสารภาพค่ะแล้วก็นำตัวส่งฟ้องเป็นคดีอาญาเรื่องของการ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อาๆ
ด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยอ่ะ
ครับ
สุดท้ายนะคะฟ้องไปที่ศาลแขวงดุสิตศาลมีคำพิพากษาลงโทษออกมา กรณีนี้ความผิดนี้คุณผู้ชมดูเป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะคะศาลพิพากษาออกมาแล้วว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 358 368 ความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและทำให้เสียทรัพย์
โอ้โฮ
ก็เจ้าพนักงานเขาบอกแล้วให้คุณเคลื่อนย้ายรถเขาเตือนก่อนคุณไม่ทำคุณไปผลักรถเขาได้รับความเสียหายอันนี้คือทำให้เสียทรัพย์
อืม ครับ
จำคุก2เดือนปรับ 12,000 บาทแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อน1ปี
อืม
และให้ชดใช้ค่าเสียหาย 10,000 บาทค่ะ
สรุปว่าโดนไป22,000โอ้
คุ้มไหมคะ
ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย
จอดรถรับลูก ถ้าเคลื่อนไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกขยับรถออกไปหน่อย
ครับ
ก็จบละทำตามที่เจ้าหน้าที่บอก
อืม <tsk> แหมแต่เอาจริงก็หลายพื้นที่เป็นแบบนี้นะหน้าโรงเรียนเนี่ย
หน้าโรงเรียนใช่ค่ะ
หน้าโรงเรียนเป็นแบบนี้จริงๆ
ช่วงเข้าเรียนช่วงเลิกเรียนอย่างเงี้ยโอ้โหรถติดแบบ
จริงๆ แล้วทำแหมพูดยังไงเดีย
มิวเห็นคนไปคอมเมนต์นะพี่กอฟมิวเข้าไปดูคลิปนี้ใช่ป่ะแล้วคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยแล้วบางทีผู้ปกครองอ่ะไปส่งนักเรียนไปโรงเรียนส่งลูกหลานอ่ะ
เออ อืม
โอ้โหกว่าลูกจะเข้าโรงเรียนได้ทั้งกอดทั้งหอมทั้งล่ำลาลูกจ่นเขาบอกลูกไปเรียนนะไม่ได้ไปทำอะไร
ใช่ใช ใช่
<laughs> คือแบบใช้เวลานานมากกับการไปส่ง